ได้ห้องนี้ยัง ได้แค่ห้องเดียว ที่บอกว่าห้อง อ้วนก็ไม่มีหรอกที่อยู่บ้านเก่าๆใช่แหละ อ้วน สงสัยเขาจะกั้นแค่ตรงนี้แล้วมั้งไอ้ตุ๊กตากั้น
มาแล้วพี่บอกว่าทำทำค่าค่าจ้างกันเขาบอกหมื่นหนึ่งอะตอนนั้นอะ
ต้องต้องกั้นไอ้ตรงนี้ ไม่งั้นก็ปีนข้ามกันได้ เนี่ยแค่ปีนก็ถึงกันแล้วแต่ไม่รู้ว่าต้อง ไม่งั้นก็เดี๋ยวงัดกันตาย
ไม่จะ ทำให้กรงตั้งแต่กรงเหล็ก
เขาบอกว่าเขาเขียนไม่แรงไม่เห็นเหรอลูกกรงเหล็กดัดอะ กันศาสตร์พันพันกว่าบาทอะ เห็นรุ่นนู้นยังอะ
พันหนึ่ง เออ
บางๆเหล็กบางๆ
ทำอย่างเงี้ยได้พี่เบิร์ดก็จะทำเองเขาบอกทำไม่ได้เขาทำเขาเขาต้อง
มันมันไม่ให้ทำเราเข้าอยู่แล้วค่อยทำ
ใช่ ใช่ เปิดได้ป่ะ
นี่งานหยาบจะตาย
เออป่ะ
ของห้องไอ้ตั๊กอะเนี่ยหัวมุมเนี่ย
โอ้โหบินไปเลยอ่ะ
เออ งานหยาบห้องไอ้ตั๊กแตกร้าว ห้องยายเตี๋ยวประตูร้าว ประตูเนี่ยแตก
มันปิดไม่ได้มันก็ปิดอยู่นั่นใช่ไหม
อืม
เช้าเย็น
ลูกตาได้ห้องนี้เหรอ
เช้าเติมถังเย็นก็ต้องทำเนี่ยสามสี่เดือน
แล้วน้ำมาแล้วเหรอ มันต่อได้แล้วเหรอ
เดี๋ยวฉันเห็นจะเติม
อ่ะขนของมาแล้ว
ฉันจะเอาถังเดิมฉัน เราจะเอาถังเดิมเรา
นี่ต้อง นี่ก็ต้องเปลี่ยนหัว
อย่างฉันฉันได้ไง
แล้วเปลี่ยนหัวก๊อกใหม่
หล่อนเข้าใจถ้าหล่อนจะลงไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนหัวก๊อกใหม่ไหม นี่ก็ต้องเปลี่ยนใส่กุญแจ
ทำกุญแจ
ก็ไม่เป็นไรพี่ มีเพื่อนเติมพีก็เติม
เนี่ยน้ำก็มีแล้วห้องเรายังไม่มีน้ำเลย
ไม่มีก็เติม
ทำหัวกุญแจ
มันก็เห็น
มี
ที่ค่ะ